สวัสดีนะครับ V9 Race Shop นะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้วันพฤหัสบดีครับนะฮะที่ สิบห้า นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ CX-5 Diesel นะครับ เช็คระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตร ก็ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าที่เอาเข้ามา service กัน ถ้าจำกันได้ทำไปหลายอย่างมาก แล้วก็มา service กันอยู่เป็นระยะระยะ มีที่ผมเจอตอนนี้คือลูกค้าน่าจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแถวบ้าน ซึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้ดูเป็นข้อมูลนะครับ ลูกค้าสงสัยว่ารถเนี่ยน้ำมันเครื่องเพิ่ม แล้วอยากให้เช็คหัวฉีด ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับใครก็ตามที่ใช้ Diesel Skyactiv นะครับ หรือรถที่มีระบบเผาเขม่าต้องไปดูก่อนว่าถ้ารถของคุณไม่ได้มีระบบเผาเขม่าแล้วมีน้ำยาเติมเพิ่ม ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาใช้น้ำมันดีเซลในการเผาเขม่า สิ่งที่จะตามมาคืออะไร เมื่อเผาเขม่าแล้วใช้น้ำมันดีเซลเป็นตัวเผานะครับ มีโอกาสที่น้ำมันเครื่องมันจะเพิ่ม เพราะตอนที่เผาเนี่ยเขาต้องฉีดดีเซลมากกว่าปกติ แล้วเมื่อดีเซลมากกว่าปกติเนี่ยมีโอกาสที่มันจะหลุดลงไปในก้นอ่างน้ำมันเครื่องได้ ดังนั้นการที่น้ำมันเครื่องเพิ่มในรถที่มีระบบ DPF ใน Mazda Diesel Skyactiv สำหรับผมมันเป็นเรื่องปกติ มันต้องเพิ่ม แต่การเพิ่มที่ผิดปกติคือเพิ่มมากเกินไป ดังนั้นการที่จะไม่เพิ่มเลยเป็นไปไม่ได้หรือน้อยมาก ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่มในดีเซล Skyactiv เพิ่มได้ครับ แต่ถ้าผิดปกติคือเพิ่มเยอะเกินไปแปลกๆแบบนี้เป็นต้น ซึ่งต้องหาข้อมูลกันนิดนึง เอาง่ายๆ ดึงก้านวัดมาในช่วง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร หรือใกล้ๆ ปกติเราจะแนะนำให้ถ่ายที่ แปดพัน กิโลเมตร ในระยะ แปดพัน กิโลเมตรที่คุณใช้น้ำมันเครื่องไปเนี่ย คุณเติมไปเท่าไหร่เนี่ย คุณจอดในที่ที่คุณจอดประจำแล้วคุณก็วัด มันจะต้องไม่เพิ่มจากครั้งสุดท้ายที่คุณเติมน้ำมันเครื่องไว้ เพิ่มได้ไม่เกิน สามถึงห้า มิลลิเมตร ถ้าในระยะนี้เพิ่มเกินกว่านั้น ให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งเลยครับ เพราะว่าดีเซลลงผสมเยอะเกินไปหมดสภาพแล้ว เข้าใจกันตรงกันเนอะง่ายๆ ส่วนคันนี้ลูกค้ามีความสงสัยว่าหัวฉีดไม่ดีหรือเปล่า สงสัยว่ารถผิดปกติหรือเปล่า ไม่ผิดปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขเลย คันนี้เนี่ยหนึ่งแสนกิโลเมตร อ่า คุณดูเลขไมล์นะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสอง นะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขนิดนึงนะ เอาเท่าที่ดูได้ ขอปิดข้อมูลนิดนึง อ่า นี่ คุณดูนะครับ ลูกค้ามา service เมื่อตอน แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ แล้วเราก็แนะนำว่าลูกค้าต้องเปลี่ยนที่ เก้าหมื่น ถูกไหมครับ อ่า แต่ปรากฏว่าลูกค้าน่าจะไม่สะดวกมาที่ร้าน ไม่เป็นไร ก็เลยไปถ่ายข้างนอกนะครับ พอไปถ่ายข้างนอกครับ อันนี้ไม่เห็นทะเบียนรถ อ่ะได้ อ่ะปิดไว้นิดนึงนะครับ เขาใช้น้ำมันเครื่องอะไรครับ Dynamic Common Rail ถ่ายไปเมื่อตอน เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ปัจจุบัน หนึ่งแสนเจ็ดพัน ที่ควรจะต้องเปลี่ยนเห็นไหมครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้เนี่ยเขายังถ่ายมาไม่นานประมาณ สามพัน กิโลเมตร โดยโดยเฉลี่ย นะครับ ผมให้ดูอะไร Dynamic Common Rail กำลังจะบอกอะไรครับ น้ำมันเครื่องอีกหนึ่งข้อที่จะใช้กับรถดีเซล Skyactiv นะครับ คุณจะต้องใช้น้ำมันเครื่องที่ รองรับระบบ DPF ครับนะฮะทีมงานขอกระปุกน้ำมันเครื่องดีเซลหน่อยครับ ของตัว เอ็กซ์ เก้า เอาตัวอย่างมาที่รถได้เลยครับ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนิดนึงครับ อ่าอันใหม่อันเก่าก็ได้กี้ไม่เป็นไร ผมให้ดูอะไร ทำไมถึงไม่อยากให้ใช้น้ำมันเครื่องทั่วไปที่เป็น Common Rail ไม่ใช่ใช้ไม่ได้ เติมไปเครื่องไม่พังนะครับ แต่การเติมไปแล้วเครื่องไม่พังเดี๋ยวรอคืนเลยก็ได้ เติมไปแล้วไม่พังเนี่ย คุณดูนะ อันเนี้ยเห็นป่ะที่ร้านจะเขียนว่า X X เก้า แอล เอส ที่ร้านตอนนี้มี เอ็กซ์ เก้า ที่เป็น แอล เอส กับไม่ แอล เอส แอล เอส คืออะไร Low เอส เอ พี เอส Low แอส เอ พี Low Sulfur Low Sulfate เพื่ออะไรไปรองรับการเผาเขม่าครับ นะฮะน้ำมันมันจะบริสุทธิ์กว่าในนี้ไม่ได้มีเขียน เอาเป็นว่าต้องมี นะครับ ต้องมีสัญลักษณ์นี้นะครับ low low แอส เอ พี จะเขียนบางคนจะเขียนไม่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณช่างกี้ หรือรองรับสำหรับระบบ DPF เพราะน้ำมันเครื่อง มันก็จะมีบางส่วนที่มีโอกาสถูกเผาไหม้ไปในห้องเผาไหม้เหมือนกันนะครับ จากชั้นฟิล์มที่มันเคลือบกระบอกไว้ ทีนี้มาดูอะไร คันนี้ดีไหม คุณมาดูเลยนะ ระยะเผาเขม่าครับ distance since last DPF regeneration สองร้อยหกสิบสี่จุดสามเก้า กิโลเมตร สองร้อยหกสิบสี่จุดสามเก้า กิโลเมตร คุณดูเขม่านี่ ห้าจุดหกสี่ ห้าจุดห้าห้า ห้าจุดเจ็ดสี่ อันนี้เป็นเขม่าที่ใกล้เผาเต็มทีเห็นไหมครับ แต่ว่าคันนี้ระยะตรงปกนะ รถวิ่งดี เผาดี หนำซ้ำตัวเลขหัวฉีดครับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ เห็นไหม คันนี้จบเลยนะ รถสมบูรณ์แบบครับ รถไม่ได้เป็นอะไรเลยครับ แต่ผมเข้าใจนะ คันนี้ลูกค้า จะมีความกังวลหลายครั้งชอบสอบถามมาว่าน้ำมันเครื่องเกินน้ำมันเครื่องเพิ่ม อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ใช้ดีเซล Skyactiv มันไม่ได้เหมือนดีเซล Common Rail ทั่วไป ไม่เหมือนรถกระบะทั่วไป ที่น้ำมันจะเท่าเดิมหรือมีแต่ยุบลงได้ซ้ำ อันนี้มันจะเพิ่ม ซึ่งการเพิ่มผมอธิบายแล้วนะครับว่าเพิ่มนิดหน่อยไม่เป็นไร เพิ่มขึ้นมา สองถึงสาม มิลลิเมตร ไม่เกิน ห้า มิลลิเมตรรับได้ ถ้าเกิน ห้า มิลลิเมตร ต่อให้ระยะทางยังไม่ถึงแนะนำถ่ายทิ้ง ถ้าเกิดอยากจะดูแลเครื่องยนต์ แต่บางคนไม่สนใจจะใช้ต่อใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แหละ แต่การสึกหรอเครื่องยนต์มันจะสูง มันจะโทรม ส่วนน้ำมันเครื่องถ้าคุณจะใช้ ผมแนะนำให้ใช้เป็นดีเซล Common Rail ที่รองรับระบบ DPF นะครับ มันจะแตกต่างกับน้ำมัน Common Rail ทั่วไปคือเนื้อน้ำมันมันจะบริสุทธิ์กว่า มันจะมีขั้นตอนในการกลั่นที่ ดีกว่ามันเลยแพงกว่าไงครับ แต่บางคนอาจจะเลี่ยงไม่ใช้ แต่ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาเช่นคุณไปใช้น้ำมันเครื่องปกติทั่วไป กอง DPF กองอนุภาคเผาเขม่าของกองไอเสียเนี่ยจะทำงานหนัก ความอุดตันของเขม่าที่เป็นสีน้ำตาลหรือสีแดงเวลาเราล้างใน DPF ออกมามันจะเยอะและสะสมได้รวดเร็ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าใช้ได้แต่อายุระยะทางในการเผาเขม่าอาจจะสั้นลงในอนาคตอันใกล้ตอนนี้ตัวเลขยังสวยครับเพราะว่ารถคันนี้ service กับที่ร้านไปไม่นาน แต่ถ้าเกิดคุณใช้น้ำมันเครื่องแบบนี้เรามารอติดตามดูก็ได้ว่าถ้าใช้น้ำมันเครื่องสเปคไม่ถึงมันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ง่ายๆครับ หลักการมีแค่นี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้ห้ามแต่ควรจะเฝ้าระวังหรือลอง สังเกตดูแล้วกันดังนั้นคันนี้จบนะรถปกติเลย ไม่มีอะไรผิดปกติหรอกครับเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งแล้วนี่ลิ้นปีกผีเสื้อ Intake Shutter Valve Position สามจุดห้าสอง สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ สะอาด ลิ้นโล่ง นะครับไม่มีอะไรสงสัยเลยครับอ่ะไปลองขับกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าอัตราเร่งจะเป็นยังไงคันนี้สถิติเดิมคือแรงครับ นะฮะ สถิติเดิมคือแรงครับ ทีมงานตรวจเช็คเมื่อสักครู่ พัดลมหม้อน้ำอะไรก็ได้หมดนะครับนะเอ่อ น้ำมันเบรกได้นะครับผ้าบงผ้าเบรกได้ครับนะฮะอ่ะไปไปลองกัน แต่คลิปนี้ผมน่าจะไปตัดแล้วลงใน YouTube ไว้แหละเป็นตอนตอนหนึ่งแล้วกันอยากให้เห็นตัวอย่างแล้วกันนะ ว่าเวลารถที่มันสมบูรณ์เนี่ยตัวเลขมันจะเป็นยังไง ค่าการเผาเขม่าเป็นยังไงนะครับ จับไหมไม่จับแล้วกันนะลูกค้าเขาอาจจะจับอะไรมาผมไม่จำเป็นต้องจับหรอกใช้กะเอาก็ได้เราขับกันบ่อยแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ้าวดูใบจากทีมงานนิดนึง ในนี้เขาตรวจอะไรมีอะไรควรแก้ไขไหมอ่ามีกรองอากาศแนะนำเปลี่ยนนะครับนี่ครับกรองอากาศแนะนำเปลี่ยนนะครับ นะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแผงคอยร้อนดำอ๋อน่าจะมีวิ่งไปลุยๆมานะอ่ะก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้ดูตามความเหมาะสมแล้วกัน เพราะว่าคันนี้ก็มีล้างไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับบางครั้งลูกค้าใช้งานลุยๆอันนี้ลูกค้าต้องดูเอาเองอ่ะส่วนหนึ่งว่าตัดสินใจแล้วกันว่าอยากล้างไม่อยากล้าง แต่ผมบอกเลยว่าดีเซลสำคัญคือระบบความร้อนอย่าให้มันมีปัญหา นะครับเขา เขาเขาเรียกว่าเซนซิทีฟกับระบบความร้อนอยู่แล้วแล้วตัวเขาเองก็เป็นคนขี้ร้อนด้วย เพราะฉะนั้นเคลียร์นะครับใครก็ตามที่เฮ้ยสงสัยว่าน้ำมันเครื่องทำไมมันเพิ่มผมเคยทำคลิปไว้หลายปีแล้วล่ะแต่ผมไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้นานมาก นะครับเพราะว่าก็อาจจะมองว่าเออน่าจะพอมีข้อมูลกันบ้างแล้วแต่นี้ก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อ่ะเตรียมตัวครับ สาม สอง ไปครับ นี่ใกล้เผาเขม่าแล้วนะเพราะนั้นอาจจะได้ประมาณร้อยสี่สิบกลางๆ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดมีร้อยห้าสิบสองอ่ะ อ่าเนี่ยช่วงท้ายจะตื้อๆหน่อย เผลอๆเผาแล้วด้วยเนี่ย สาม สองเช็คดูเดี๋ยวร้อยสี่สิบห้าจริงๆด้วย อ่านะครับรถปกติเลยครับ หนึ่งสี่ห้าครับเห็นไหมครับแล้วถ้าเผาเสร็จ มันก็จะกลายเป็นร้อยห้าสิบต้องมีมีแตะถึงอยู่แล้ว อ้าวเผาจริงไหม เนี่ยค่า พี เอ็ม ห้าจุดสี่เก้า ห้าจุดแปดหก เนี่ยเตรียมแล้วเนี่ย ปิ่มปิ่มเนี่ยใกล้จะเผาแล้ว เดี๋ยวรอดูอุณหภูมิไอเสียครับ อ่าเนี่ยสี่ร้อยกว่าสามร้อยห้าสิบหกร้อยเผาแล้วนี่เผาแล้ว เนี่ยเผาแล้ว นะครับเขาได้รอบเขาแล้วครับ เนี่ยขับเรื่อยๆเห็นไหมแล้วดู current นี่ อัตราบริโภคที่จอขวานะกดคันเร่งเรื่อยๆเนี่ยกินไปเท่าไหร่ระดับ สามสิบสี่สิบ ลิตร ต่อร้อยโลเลยนะนะครับ อ่าห้ามิลคือครึ่งเซนขอบคุณครับพี่อู๊ด นะครับนะดังนั้นเนี่ยการที่คุณใช้รถคุณต้องเข้าใจก่อนน้ำมันเครื่องมันเพิ่มจากอะไร เพราะนั้นการใช้ดีเซล Skyactiv วันนี้จะดูแค่กิโลเมตรไม่ได้ คุณต้องคุมเรื่องของ น้ำมันเครื่องที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับถ้าน้ำมันเครื่องมันเพิ่มเยอะก็อาจจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเร็วกว่าปกติ ส่วนคันนี้โดยรวมเมื่อกี้ขับดู พวงมาลัยได้แน่น อ่าเนี่ยเริ่มจะตื้อๆนิดนึงเพราะว่าเขาเตรียมเผานะครับ อ่ะไม่มีอะไรครับคันนี้ ดังนั้นปกตินะครับคันนี้รถไม่ได้เป็นอะไรเลย ผมพยายามทำคลิปอธิบายนะครับจะได้เข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะ แล้วลูกค้าจะแบบไม่สบายใจหรือเปล่าเอ๊ะช่างบอกแต่ว่าคันเราปกติแล้วคันอื่นล่ะ พูดแบบนี้เลยครับสาธารณะไปเลยว่าเหมือนกันหมด ถ้าคุณใช้ดีเซล Skyactiv หรือรถที่มีระบบเผาเขม่า DPF แต่ไม่มีน้ำยาเติมอย่าง Mercedes-Benz จะเป็น AdBlue นะครับเขาจะมีน้ำยาของเขาอันนั้นเนี่ยมันจะไม่เพิ่มเพราะเขาใช้น้ำยาฉีดแยก แต่ในรถที่ไม่มีระบบนั้นแต่มี DPF เหมือนกัน เขาจะใช้หัวฉีดตัวฉีดน้ำมันปกติเนี่ยแหละฉีดในจังหวะที่เขากำหนดมาแล้วมันทำให้เกิดความร้อนในระบบไอเสีย มากพอ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงาน service ให้นะครับแล้วถ้าเจออะไรจะแจ้งเพิ่มเติมครับก็ขอบคุณนะครับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปกับ วี ไนน์ Race Shop นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สวัสดีนะครับ วี ไนน์ Race Shop นะครับไปแบบสั้นๆนะครับคันเมื่อสักครู่ที่ผมไปทดสอบมานะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ ช่างบินผมบอกว่า จะแข่งทำงานเร็วกันซะหน่อยเอ้ามาดูในมือหน่อย นี่อันนี้เป็นน็อตของที่ร้าน นะครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาน็อตเกลียวหัวจมมันเสียเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นน็อตหัวนูนธรรมดาแบบนี้แต่เห็นไหมเกลียวล้มมานะครับชัดๆนะน้ำมันเครื่องยังหยดอยู่เลยเนี่ย เนี่ย นะครับก็คือคนขันครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาขันปีนมานะ ก็เดี๋ยวตาบเกลียวนะครับแจ้งก่อนเป็นข้อมูลก็น่าจะตาบได้ตาบได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนน็อตตัวใหม่ไปครับ นะเนี่ยขันปีนมาบางทีคือ คือขันเนี่ยใจร้อนแล้วก็อัดกันอย่างเดียวจริงๆน็อตพวกนี้เนี่ยขันได้ด้วยมือจนน็อตมันนั่งเลยนะใช่ไหมจนน็อตมันแตะกันเลยครับแล้วเราค่อยอัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่รู้คนใส่ยังไงก็รู้ผมตอบให้เลยนะครับถ้าเกิดคนทำงานช่างจะรู้ว่ายังไงก็ปีนเพียงแต่ว่ารู้ตัวว่าปีนแล้วแต่ไม่หยุด นะครับก็ไปต่อนะฮะก็จะต้องเป็นอย่างนี้แหละถ้าแก้ได้ก็โชคดีครับอย่างเงี้ยแก้ได้ก็ค่าค่าน็อตค่าค่าตาบเกลียวก็หลักร้อยอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมตินะเกลียวมันล้มจนแบบรูมันระเบิดไปเลยทำไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ต้องส่งไปซ่อมเกลียวข้อแรกครับมีอยู่สองอย่างครับถอดอ่างทั้งอันไปซ่อมครับสองครับถอดเปลี่ยนอ่างมีแค่นี้ครับนะฮะบางครั้งเนี่ยเปลี่ยนน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยงานพวกน็อตเดนน็อตถ่ายพวกนี้เนี่ยถามว่าบางคน ดี ไอ วาย ก็สนับสนุนให้ทำแต่ว่าก็ต้องรู้นิดนึงว่าอะไรที่น้ำหนักมือไปแล้วมันมีความเสี่ยงถ้าฝืนไปอย่างเงี้ยเรียบร้อย นะฮะโอเคนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แหละครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ